สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานๆทุกคนทุกคน นี่ ข้าวปุ้นนะลูก อันนี้ก็ตำถั่ว ไก่ย่างมากินกับแม่เด้อลูกแก้ว ลูกเอ หนูนายหนูเอ มาลูกมามาหนูอันเอิง มาลูกมากินข้าวเด้อ หนูนุชมามาลูกมา หนูนาวา มามามาลูกมามาทุกคนทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการลูกหลานทุกคนทุกคนมากินข้าวกับย่าเด้อกับปู่กับย่า อันนี้คือย่างไก่นะคะ ทุกคนย่างไก่
มาลูกหลาน กินข้าว
ตำมะทั่วแล้วก็กระปุ้นแล้วเมี่ยงผักมีสีซอมปั่นเป็นสวนเลยค่ะทุกคนมามามา ทุกคนทุกคนมากินลูกเอ้ย
ได้ ย่างโครง กับตำทั่ว
ไปตลาดพูดเลยพ่อ ไปแล้วตลาดมันไม่มีอืม ก็เลยแวะเข้าร้าน อันนี้แต่มักถั่วมาตำเองนะคะทุกคน
อืม
อืม
มามามา
พักเลยเราไม่ซื้อหรอก เก็บเอา
กินผักกินหญ้าแล้วมันจัง
ใช่
แข็งแรงดีลูกหลาน เปิดปูมา มาทำแรกๆนะ
ลูกสาวก็มาตามก้น เอ้า อยากเหรอ
ข้าวปุ้นนี่ก็ตำบักหุ่งสิหรอกแม่ ก็ตำบักถั่วใส่ข้าวปุ้นนี่เป็นแนวเลยเนาะ
ตำมักทั่วสักปุ้นผมเป็นตำมักทั่วสักปุ้น
นี่แปลกก็คนละ
ไม่เอามาพันแบบนี้ พ่อจะกินไหม โอ้
มันยังพอเจ็บ
เอาพันก่อน พ่อจะเอาไหมล่ะ อืม เอากระลุนน้ำปลาร้าอะไรลวกลวกลวกใส่ สะอ่อนผักไส้นี่เขียวงามเป็นดอนเป็นดอนกุ้มงามคักอะไร
ตึกปุ๋ย
อืม ผักใส่ พันกินสดๆเป็นยาทุกคน เมี่ยงเขาเลย
ข้าวเที่ยงที่โมงแลงนี่ล่ะ
ข้าวสี่โมง
ก็มีเวียกนอนเล่น ไปธุระมาก็นอนเล่น เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่มันกินข้างกันไก่ ข้างปากไว้
ฟัน
โอ้ยใบผัก ไก่นะ เบิ่งใบบักมะละ เป็นไร
งาม
ลองใบตองกรุงเลยมาหนึ่ง จักว่าใบตองกรุง น้ำโคกน้ำเราใบตองกรุงบ้านเฮา ฝนตกเลยพิษมาใบหนึ่งกังกังได้คือห่ม
ไม่ได้เก็บไปภาคมาให้ลูกสาว มากินเนี่ย ไป
ทำไมอยู่ภาคอีสาน เป็นเด็กเลี้ยงควายเลี้ยงวัว น้ำเรา เอ้ยป่วยทำว่าน้ำเราแบบ เขาปลาเห็ดปลานั่นเป็นน้ำเราเราเขา คุณต้องเล่นนี่นะ ใบตองกรุงเราทอดทางเราทางนั้นมันคือ เพิ่งเกิงเพียงจริง ถ้าจะพกว่าเอาใบเดียว ถ้าจะเอาพกทั้งตัวเลยปิดซองใบ ยิบติดกันแล้วพกได้ทั้งห่ม
อืมใบตองกุ้ง ใหญ่ พอได้ผลเลี้ยงงัวฝนตกมา
ซองใบซ้ำกันกับ
อืม
หุ่มหุ่มโต๊ะกินข้าวเนี่ยพอดีตรง
ฝนตกแล่นหาใบตองกุ้ง
ปลาปลาเงิน ปลาปลา ปลาหมอ บ่มันปลาหมอไทยนี่จ้ะ บ่ปลาหมออันอยู่บ่อกุ้ง
ปลาหมอปลา
ปลาหมอปลาเค็งบ้านเฮาเหมือน
ปลาเข็งบ้านเฮา <coughs> ปลาเด็กปลาเข็ง <coughs>
นัวนัว เห็นอัน แต่มันนอกกินอยู่อัน ยูทูบ เขาแบบ ไล่ไหล
อีกตอนปลาร้าเหรอ
แล้วก็ตำปูตำ ก็คุ้งกิน
แมลงว่าแม่ไปสิเบิ่ง ปูไม้จะเล็กจะหน่อยเพื่อไม่มาปน ส่วนมากมันมีแต่ได้ปูอันสมัยนี้นั่นแหละ
โอ้
อืม
อืมเดี๋ยว
ติดคอนะพ่อนะ
เออมันเอาดีๆว่าแล้วทำ
จิกตอนปลาร้าเนี่ยจิกตอนปลาร้า
อืม มันนวดนวดอ่ะ
ใช่
เห็นปักเป็นหยาได้แล้ว เกิดจาก
มึงแม่จะลองเบิ่งตอนนี้สิ
อันนี้เอาเอากลางออกให้แล้ว
ทุกคน
เอากลางออกให้แล้วเมื่อกี้มันมีกลางเออ
เดี๋ยว ต้นปลาร้าเขาว่าจิกต้นปลาร้าจริงมันจะขัก อันนี้ปลาร้าปลาเข่งทุกคนปลาเข่งบ้านเรา ปลานาน่ะ นัวดีนะคะทุกคน จีกเข้าไป คุยนี่เข้าไป
นั่งลงซื่อๆตัวนี้ ตัวนี้นั่งลงซื่อ
อืมคักหัว เอาเค็มๆเนื้อ นิดๆ ตำหูบ้านเฮากับญาติกันจีกปลาร้านี่แหละว่าอยู่บ้านเลย แซ่บ
อืม อืม
คุณ <laughs> ปลาร้า จีกเข้าไปใส่โอ้นัวแซ่บนี่ว่า <coughs> อืม
อืมครับมันเป็นมือยายก็อยู่แล้วมันแซ่บอยู่
<coughs> ว่า สุใจลูกหลานเอ้ย
อืมติดแล้ว
อืม
อุ้ยไปเบื้องป่า อยากไปเบื้องเงินมอง เขาดักไว้ เออยังจักอีกเบิ่งก่อน โอ้ยบางหันยางก็ลืม ลืมทางอันนี้อ่ะ อืม
ใส่เพชรหลายเลยวันเอ้ย <laughs> พริกยี่อันยี่สิบเม็ด ใส่ทีเดียว อือ เอาก่อนเนาะ ไป ลักกี้
อยู่เรียกเอาแต่ตัวใหญ่ๆมันมา คั่วไว้
ได้กับมาเมื่อแล้วพ่อตัวน้อยๆก็ว่าให้อัน
ฮะ
ตัวน้อยก็ว่าให้เหมียวมัน
บ่บ่บ่ มีมือไฟ
เออแม่ก็ที่ทำเอง
เดี๋ยวไว้จะ
เอามาหมดแล้วนะ โอ้ย ทำทายก่อนอืม โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาลูกหลานอยู่ดีแม่งคุกสุขภาพ แข็งแรงเด้อลูกหลาน เอฟ ซี ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวย <laughs> โอ้ยว้าวหลายกับ เพชรลูกหลานเอ้ยเพชรมากเลย โอ้ย